สวัสดีครับ คันนี้เรามาชม Royal Enfield Classic 500 นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2017 ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 4,800 กว่ากิโลนะครับ วิ่งน้อยมาก สภาพโดยรวมเป็นรถสภาพเดิมนะครับ สวยๆ ใสๆ วิ่งน้อยนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้านเรา KP Pro Superbike ครับ